สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เลือกตั้งให้ผลเด็ดขาด บทเรียนจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าสู่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายแล้ว วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม กำลังจะมาถึงแล้ว ถือเป็นช่วงสุดท้ายจริงๆของทุกพรรค ทุกผู้สมัครสสต้องเร่งเครื่องหาเสียงกันสุดขีด ก่อนจะถึงวันที่ประชาชนเดินเข้าคูหากาบัตร เป็นการตัดสินใจว่าใครจะได้เข้าสภา ได้จัดตั้งรัฐบาล เพียงแต่กระแสในช่วงสุดท้ายนี้ค่อนข้างชัดเจนว่า เพื่อไทยและก้าวไกลมาแรงอย่างมากๆ วัดจากโพลสำนักต่างๆ วัดจากบรรยากาศการต้อนรับของประชาชนตามเวทีปราศัยต่างๆ รวมทั้งวัดจากข้อมูลตรงจากสนามเลือกตั้งเขตต่างๆ จะพบว่าพรรคฝ่ายประชาธิปไตยชนะท่วมท้นแน่นอน ส่วนพรรคลุงลุงต่ำวูบอย่างมาก อย่างไรก็ตามกระแสที่เห็นก็เป็นแนวโน้มส่วนหนึ่ง เป็นความนิยมของผู้นำพรรค ความนิยมในพรรค แต่ข้อเท็จจริงในการเลือกตั้งสสเขต ยังมีปัจจัยระบบเลือกตั้งดั้งเดิม ระบบหัวคะแนน เครือข่ายบ้านใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมาก ดังนั้นพรรคที่มาแรงด้วยกระแส ถ้ายังขาดระบบหัวคะแนน ขาดบ้านใหญ่ ก็ต้องเข้าใจแนวโน้มผลการเลือกตั้งหนนี้อาจจะต้องใช้เวลาอีกสมัยหรือสองสมัย เพื่อยกระดับการเมืองไทยให้พ้นจากระบบเลือกตั้งแบบเก่าๆ ประเด็นนี้เองที่ทำให้ตัวเลขผลการเลือกตั้งยังถือว่าเพื่อไทยยังครบเครื่องกว่า ยังน่าจะชนะเป็นพรรคอันดับหนึ่งแน่ๆ โดยพรรคก้าวไกลที่มาแรงด้วยกระแส แต่ด้วยความนิยมของคนรุ่นใหม่ ความนิยมของเขตเมืองทุกจังหวัดจะทำให้ก้าวไกลได้รับเลือกตั้งเข้ามาอย่างไม่ธรรมดา ไม่อันดับสองก็อันดับสาม ใกล้เคียงกับภูมิใจไทยที่มาด้วยระบบดั้งเดิมแท้ๆ ที่น่าสนใจคือการปราศัยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาของนายเศรษฐา ทวีสิน หนึ่งในแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย แต่โดยบทบาทน่าเชื่อว่ามีโอกาสจะเป็นเบอร์หนึ่งของแคนดิเดตนายกเพื่อไทยมากที่สุดนอกจากเศรษฐาจะประกาศว่าพร้อมเป็นนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ยังเรียกร้องให้ประชาชนลงคะแนนเลือกตั้ง เพื่อให้ผลออกมาอย่างขาดลอยมากที่สุด สี่ ปีที่แล้วเราพลาดไป สิบเจ็ด ที่นั่ง เป็นจุดเปลี่ยนประเทศที่ทำให้ประเทศตกสู่หลุมดำ จนทำให้ จนแล้วจนอยู่จนอีก และนโยบายดีๆที่พูดไปจะเป็นไปไม่ได้ถ้าเพื่อไทยไม่ได้รับการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ ฟังแล้วก็น่าคิดเพราะเมื่อเข้าสู่ช่วงโหวตนายกและจัดตั้งรัฐบาล ยังมีด่านสำคัญคือ สองร้อยห้าสิบ สว ด้านหนึ่งกระแสสังคมเริ่มกดดัน สองร้อยห้าสิบ สว จะหลับหูหลับตาโหวตให้ลุงลุงไม่ได้อีกแล้ว วัดจากผลโพลของมติชนและเดลินิวส์เสียงของประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่า สวต้องโหวตเลือกนายกจากพรรคที่ได้รับเลือกตั้งเข้ามามากที่สุดเท่านั้น อีกด้านประชาชนต้องเลือกฝ่ายประชาธิปไตยให้ชนะเลือกตั้งอย่างเด็ดขาด เพื่อตัดปัญหาอำนาจ สองร้อยห้าสิบ สวให้ได้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ